สวัสดีครับผมวันนี้โครงการวิเวเลตของเราอยู่ที่ชุมชนนาคภาสิทธิ์ตอนนี้ที่มีอะไรบ้างครับเรามีของเยี่ยมการชนนาคภาสิทธิ์แล้วก็มีศูนย์เด็กเล็กด้วยครับตอนนี้เราจะมาดูว่าจะมาทำโครงการว่าโครงการมีอะไรบ้างพบประชาชนชุมชนดูว่าโครงการนี้มีอะไรดีอย่างไร แล้วก็ใครๆตามผมมาครับกับโครงการที่นาคภาสิทธิ์กับโครงการไซเบอร์วิลเลจครับ วันนี้จะมาแนะนำโครงการไซเบอร์วิลเลจโครงการไซเบอร์ก็คือโครงการที่เราใช้โซเชียลมากขึ้นเวลาคุยประชุมกันโซเชียลตาม Clubhouse แล้วก็เหมือนกับการแบบมีปัญหาเข้าไปคุยได้เลยช่วยแก้ไขปัญหาระหว่างตำรวจประชาชนอะไรต่างๆคือคือนึกไม่ออกกับตำรวจ ก็โง่นะแบบแบบหมดเลย แล้วก็จะช่วยงานแก้ไขถ้าเราเองมาดูว่าเหตุการณ์มีอะไรบ้างถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็จะบอกหน่วยงานที่มันเกี่ยวข้องมาแก้ให้เราดู
ถ้าตำรวจแก้ไม่ได้ก็
เพราะฉะนั้นจะง่ายขึ้นในการที่จะประสานงานง่ายกว่าการที่จะ
โครงการนี้มันเป็นสมัยตอนเป็นโควิดแรกๆคือ
แก้ไขปัญหา ใช่ใช่ เราคนไง
ทุกคนไม่สามารถพบกันได้
เราก็จะคุยกันไงประมาณ
แต่ตอนนั้นก็แล้วแต่ สมมติว่า ใช้เทคโนโลยีในการเข้าช่วยสื่อสาร
ครับ ก็ทุกๆเรื่องเลยของการปัญหาเราเกิดขึ้นมาได้เป็นเรื่องของบอกไงน้ำไฟ ทุกอย่างได้หมดเราคุยกันหมดเลย เช่นว่า ก็ตำรวจอยู่ครับหน่วยงานต่างๆพูดว่าพูดว่าเนี่ยถามว่าเอ้ยปัญหาเรื่องเนี้ยเราจะบอกว่าจะบอกเออไปติดต่อที่ได้นี่นะแนะนำให้
สมมติว่าตำรวจติดต่อไม่ได้สมมติว่าตำรวจเรื่องนี้เรื่องตำรวจเนี้ยสมมติเป็นเรื่องของเขต
ง่ายง่ายๆแต่ว่า จะบอกว่าเอ้ยควรไปติดต่อกับตรงนี้ฝ่ายนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ได้